ความหวังหลายๆท่านนะครับวันนี้วันที่สิบหกก็เลยต้องมากับน้ำอันชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และขอทำนายราศีที่มีผลต่อดาวพฤหัสที่ย้ายราศีมานั่นก็คือราศีเมถุนครับผมต้องขอแสดงความยินดีนะครับมีโอกาสมากๆเลยในการที่เราจะเสี่ยงโชคหรือรับโชครับชัยแล้วก็มีลาภด้วยของฟรีของฟลุกของที่ทำให้เรารู้สึกว่าดีขึ้นร่ำรวยขึ้นจะเป็นของท่านครับหรือได้ของมาจากการเสน่หาที่ใครให้นะครับท่านก็จะรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจมีความสุขใจเหลือเกินเพราะฉะนั้นโชคดีมีชัยมีลาภอยู่กับราศีเมถุนครับต่อไปครับราศีธนูราศีธนูแน่นอนครับดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวอยู่แล้วดาวครูบาอาจารย์ประจำตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานครับท่านจะเจอกับ หนทางหรือช่องทางในการทำงานแบบใหม่ๆด้วยเพราะฉะนั้นสามารถทำได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ อาชีพเสริมอาจจะกลายเป็นรายได้หลักการลงทุนทุกอย่างท่านก็จะได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันการยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งเก่งก็ยิ่งดีแล้วก็มีความสุขจะอยู่กับราศีธนูครับสำหรับราศีต่อไปเป็นราศีอะไรเขียนคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าจะให้ทำนายราศีอะไรแล้วก็พร้อมรับกับคำทำนายที่ดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่สิบเก้าเมษายนนี้นะครับย้ำนะครับสิบเก้าเมษายนนี้ฟ้าเปิดสำหรับทุกๆราศีแล้ว